เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชน ทั้งหลาย หลังจากที่เมื่อวานนี้ฝนตก ไม่ได้ออกมาไลฟ์ไม่ได้ออกมาถ่ายไม่ได้ออกมานั่งคุย กับญาติโยม เพราะตรงนี้ location มันดีแล้ว <laughs> สถานที่บริเวณมันดีมันเหมาะนะ ได้บรรยากาศเห็นกิ่งไม้ต้นไม้ แต่ว่ามันยังถ่าย ลงคลิปยาว ยาวๆไม่ได้ ก็จะเอาเป็นช็อตสั้นๆสั้นๆไปอย่างนี้ไปก่อน แล้วก็ ถ้าถึงเวลาได้ถ่าย คลิปยาวแล้ว ก็จะเอามาเย็บติดประติดประต่อกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ก็ลงช็อตสั้นๆสั้นๆไปก่อน เพื่อที่จะได้ พบปะกับญาติโยมได้ตลอด เป็นสั้นๆสั้นๆไป แล้วจนกว่าจะถึงกำหนดเวลาที่จะได้ ลงคลิปยาวก็จะได้ลงคลิปยาว เมื่อวานวันก่อนนี้ได้แนะนำตัวไปแล้วสถานที่แล้ววันนี้คงไม่ต้องแนะนำแล้ว ชื่อก็ไม่ต้องบอกแล้วมั้ง ว่าชื่อพระอาจารย์เรืองชัยเขมกาโมเนี่ยคงไม่ต้องบอกแล้วมั้ง <laughs> หลายๆท่านถ้าเห็นก็จำได้นะเพราะว่า ก็ เป็นเทศมหาชาติหลายๆวัดหลายๆที่หลายๆท่านถ้าหากว่า เห็นคลิปก็คงจะพอจำได้ วันนี้ก็คงจะยังไม่ได้คุยอะไรมากมาย แต่ว่าก็ขอให้ญาติโยมมีสุขมีสุขด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร